กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่กับผมนะถังซานนะฮะเวอร์ชันนี้ก็น่าสนุกภาษาไทยนะฮะ store ไทย ก็จะมาบอกแล้วก็แจกโค้ดทั้งหมดนะที่ใช้ได้นะ3ตัวละครที่เริ่มต้นสำหรับ tier S ที่ทุกคนต้องมีติด ID ไว้พาแบกไปได้ไกลมากมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะฮะก่อนจะมาเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะตอนนี้แบ็คโคเบอร์ตู้ใหม่มาแล้วนะฮะใครใบ เปิดกระชาหมดนะเติมกับร้านเราได้รับเติมทุกแพ็คยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ไปดูเกมหลักๆของร้านเราได้ว่ารับเติมเกมอะไรบ้าง www.otopup.com นะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะใครที่เป็นเทพนะ Solo Leveling นะ แพ็คตามนี้เลยครับยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกยิ่งเก่งยิ่งเทพนะฮะแล้วก็ทักมาเลยครับจะมีแอดมินบริการนะฮะขอบคุณน้องๆที่อุดหนุนทุกแพ็คด้วยนะครับ ก็ต้องการเติมเกมอะไรก็ทักมาได้เลยเนาะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะ เอาละครับมาดูนะฮะ เขาเปิดกันได้หมดแล้วมีผมเล่น2 ID แล้วยังไม่ได้ tier SS เลยนะครับผมน้ำตาจะไหลนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเก็บเพชรไว้เปิดพวก SS บวกก็ได้เนาะ หรือไม่ก็ซื้อกล่อง SP อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมมาเรื่อยๆก็เริ่มต้นเลยนะจากที่ได้ลองแล้วแล้วก็ดู tier list ประกอบแล้วก็เล่นเองลองเองแล้วนะ ตัว3ตัวที่เหมาะแล้วก็เป็น tier damage เริ่มต้นเลยนะผมแนะนำ3ตัวนะสำหรับสายฟรีเลือกเอาจะเล่นแบบว่า ปู นะเฉินซิน คู่กับมังกรกู่หลง หรือจะลง3ตัวเลยนะปีปิตง มังกรกู่หลง ปู่เฉินซินนะแทงก็เลือกเอาระหว่างจะเอา เซียนต้าหลิวนะหรือว่าจะเอา สี่เหลือนเสียนะแต่ผมเรียก6ปีกนะผมประมาณนี้ แนะนำเลยนะฮะสำหรับตัว tier S สำหรับผู้เล่นใหม่นะเบื้องต้นถังซานบางไว้แถวหลังได้จูซิงใช้ได้ครับล้วงหลังได้ด้วยนะครับผมนะตัวนี้ เอาถ้า หลังจากตัวที่3ตัวนี้ก็แนะนำครับจูซิงพวก ถังซานค้อนนะครับผม เสี่ยวอู่นะฮะ แต่3ตัวหลักที่แนะนำเลยคือ1ปีปิตงเพราะอะไรปีปิตงตีหมู่ด้วยครับแรงนะฮะ damage หมู่ค่อนข้างแรงเป็นเวทนะฮะ ใช้ได้ดีมากตัวนี้นะผม สองตัวไอ้นี้กูหลงนะฮะไม่ใช่ปีปิโต อันนี้กูหลงมังกรตัวนี้นะฮะเหมาะมากเพราะอ่าน skill แล้วเก็บเลือดน้อย นะครับแล้วก็มีนู่นมีนี่นะฮะอ่านดูได้นะครับนี่ผมไม่ขออ่านแล้วกันเพราะมันเป็นภาษาไทยแล้วนะฮะทุกคน ดูได้นะครับแล้วก็เก็บนู่นเก็บนี่เก็บเลือดน้อยใน arena ใช้ได้ดีนะครับผม ตัวนี้นะแล้วก็ในด่านก็ใช้ได้ดีผมใช้ ID นี้ผมใช้ตัวนี้กับปีปิโต up เท่ากันนะฮะ damage สูสีกันมาก ส่วนตัวที่3เนี่ย พลาดไม่ได้เลยสายกายภาพเจาะทะลุ def เนี่ยโคตรโหดเลยนะ ID 1ผมทำแล้วนะ อยู่ไหนวะ เธออยู่ที่ใด ไอตัว S ไม่ต้องห่วงมันเก่งทุกตัวอยู่แล้วนะแต่ตัว S เริ่มต้นเนี่ย นี่ฮะคือตัวนี้ ทะลุเดฟนะฮะโหดยิ่งทำ4ดาว5ดาวนี่ยิ่งโหดทำดาวเต็มก็ ไปได้ไกลถึงไม่มีตัว SS แล้วก็ใช้ตัว S ที่เนี่ยทำ5ดาว5ดาว5ดาว แถมให้หน่อยนะหลงหลงต้องมีนะฮะระหว่าง tier S หลงหลงกับ อาอินนะหลงหลงภาษีดีกว่า <coughs> เอาลงมาฮิวนะนี่ อันนี้อาอิน แต่หลงหลงนี่เด้งกระจุยกระจายนะฮะ พยายามทำขอบ3อันนี้ผมทำแค่ขอบ1อยู่นะ <coughs> อันนี้ก็ทำตรงนี้ม่วงไว้ อันนี้ก็ยังไม่เยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้อัดต่อพลังน้อย ส่วน แทงก็เอาสักนี้ไปก่อนนะ เสื้อเกาะสีดาวสีดาวแล้วค่อยเสื้อม่วงนะอ่ะ เดี๋ยวผมมาลงให้ดูนะอันนี้ขาดปู่เฉินซินแต่ผมจะลงอันนี้ให้ดู อันนี้ยังไม่ดันจนหมดนะเพราะว่าพลังงานก็จะหมดแล้ว พรุ่งนี้จะได้พลังงานอีกเนาะ อันนี้ไม่เห็นปู่เฉินซินนะแต่จะให้ดูกู่หลงกับปีปิตงมันอยู่ด้วยกันได้นะ เดี๋ยวมาดู damage ตอนจบด้วย อันนี้ผมเอาหลงหลงมาช่วยดึงแท้งนะครับเพราะด่านมันเริ่มยากแล้ว เราจะเอาหลงหลงไปอยู่หลังสุด
หมื่นตะวันกระจ่าง
แล้วมาฮิวตอน ulti มันก็ช้านะ
ปีศาจ
ผมเอาใส่ตรงนี้เลยนะ ช่วยดึงแท้ง เห็นไหม เดี๋ยวปีปิตงก็จะกวาดแล้วมังกรจะโฉบแรงมากเนี่ยโฉบแล้วปุ้มนะ ปีปิตงนี่ใช้กวาดนู่นกวาดนี่ได้หมดเลยนะ เดี๋ยวมาดู damage ตอนสุดท้าย
หมื่นตะวันกระจ่างฟ้า
เดี๋ยวมาดู damage ครับผม สูสีกันมากเห็นไหม สูสีกันมากเลยครับผมแต่มังกรผม up มันเป็นอาวุธม่วงไง อันนี้เป็นขอบไม่ม่วงนะ แต่ก็สูสีกันเห็นไหมแล้วปีปิตงข้อดีนะครับผม ปู่เฉินซินตีเป้าเดี่ยว รูเดฟใช่ไหม ไอ้มังกรนี่ก็โฉบแรงนะฮะ ส่วนปีปิตงข้อดีอันนึงก็คือ ไอ้หมูนั้นอยู่ไหนวะลืม เอ้ยมันอยู่ไหนอะ อยู่ในด่านหรือเปล่า นี่ห้องมิติอะไรเนี่ยครับผม เนี่ยพวกงูพวกเนี่ยมันจะกวาดได้ดีครับปีปิตงอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ปีปิตงจะกวาดด่านนี้ได้ดีมากฮะ มันตีหมู่ ช่วยได้เยอะ นี่ก็ปล่อยไปเลยนะ เดี๋ยว ulti กับวุบวุบวุบเนี่ย
ปีศาจแมงมุม
เนี่ยวุบ ด่านฟาร์มนี้ก็เอา damage ลงอย่างเดียวเลยก็ได้แต่ผมก็ เอาลงมาช่วยนะ
ปีศาจแมงมุมกลืนวิญญาณ
ขี้เกียจเปลี่ยน ก็รอปีปีตรงปล่อยอย่างเดียว แต่ตามจริงเอา damage ให้แรงที่สุดออกมา ทั้งหมดเลย
ปีศาจแมงมุมมรณะ
เราฮิวออกนะฮะ แล้วก็แทงออกก็ได้อันนี้คือเอา damage ล้วนๆมาจะได้ไว
สื่อ
ประมาณนี้นะสำหรับ ความสามารถของปีปิตงเนาะ
เราจะไม่มีวันแยกจากกันแล้ว
อันนี้ซื้อ100ก็ได้แต่เราไม่ต้องซื้อเปลืองนะฮะ ห้องลับก็เช่นกันครับผมก็ ปีปิตงก็ทำงานดี นี่เอานี่ ออกไปครับผม ตัวไม่ต้องออกขี้เกียจเปลี่ยนนะครับ
แก้วสมบัติ
แต่ตามจริงต้องเปลี่ยนนะเราพวกเนี้ย damage พวกเนี้ยลงมาให้หมดนะครับผม เราจะเอาแมวก็ได้เปลี่ยนได้นะครับผม แล้วแต่นะฮะ ก็3ตัวนี้แหละครับมีประโยชน์ที่สุดสำหรับ TRS นะฮะ ทำเป็น5ดาว ทำง่ายเศษมันแจกเยอะเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากก็มาบอก สายฟรีประมาณนี้นะฮะก็มาค
ปีศาจแมงมุมมรณะ
อยมาปั้นกันแล้วกันนะฮะ3ตัวนะใครมีก็มาปั้นทำเศษทำอะไร3ตัวนะฮะ ปู่นะฮะร่าง S กระดูกกูหลงมังกรนะฮะปีปิตงก็ประมาณนี้3ตัว3ใบเถาแล้วก็เดี๋ยวโค้ดจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม
ปีศาจแมงมุมกลืนวิญญาณ
ไปใส่ได้หมดทุกโค้ดเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวรรค์หกปีก